โย่ดีครับทุกคนอยู่กับผมเก้าง่ายนายซี่ วันนี้จะมาทำความรู้จักกับร่างต่างๆของ Tricky เป็นยังไงก็ไปกันเลย Tricky เป็นตัวละครในจักรวาลของ Madness Combat ที่แฮงเป็นพระเอกนั่นแหละ เดิมที Tricky ก็เป็นมนุษย์ปกติที่มีอาชีพเป็นนักฆ่า ถูกจ้างจาก Sheriff ตัวร้ายในภาคแรก ลักษณะของ Tricky ดูเหมือนกับตัวตลก ต่างจากใครเพื่อนเลย แต่ก็ถูกฆ่าตายไม่ต่างจากตัวประกอบตัวอื่น จุดเปลี่ยนครั้งแรกเกิดขึ้น หลังจากที่เขาถูกแฮงค์ใช้ป้าย Stop เสียบทะลุร่าง สายฟ้าปริศนาได้ผ่านลงมาบนตัวของเขา สายฟ้านั้นเป็นพลังของ Higher Power สิ่งมีชีวิตเหนือธรรมชาติที่สามารถชุบชีวิตได้ น่าทำให้ Tricky ร่างกายเปลี่ยนเป็นสีเขียวแบบซอมบี้ แต่ก็ถูกฆ่าอยู่ดี Tricky เองก็มีความขี้เล่นอยู่บ้าง และรับจ็อบเป็นดีเจซะด้วย กวนสุดๆ แต่ไม่นานก็กลับมาเถื่อนต่อ Tricky ได้ทำการใส่เดี่ยวกับแฮงค์อย่างบ้าคลั่ง ในฉากที่ Tricky โผล่ขึ้นมาจากใต้ดิน ด้วยป้าย Stop ในมือ ฉากนี้ได้กลายเป็นแบบใน mod ใน Friday Night Funkin' ในปัจจุบัน จุดเปลี่ยนครั้งที่สอง Tricky ถูกแฮงค์ฆ่าและตกจากหน้าผา โดยตอนนั้น Tricky ได้ใช้พลังจาก Improbability Drive ซึ่งเพิ่มพลังให้ Tricky มหาศาล ซึ่งขอเรียกสั้นๆว่า Drive นะครับ ซึ่ง Drive ในเรื่องเนี่ย มีทั้งหมดอยู่ สาม อัน แต่อาจมีมากกว่านั้น เพื่อใช้ในการอัปเกรดตัวลูกกระจอกให้มีพลังมากกว่าเดิม เมื่อ Tricky ได้พลังจาก Drive Tricky ก็กลายร่างเป็นร่างที่ สาม เป็นร่างหมอกสีขาว แต่เอ๋ Tricky ที่เห็นใน Friday Night มันมีสีแดงนี่หว่า คืองี้ทุกคนที่มันเปลี่ยนเป็นสีแดงเนี่ย เพราะมันจะได้ดูเด่นยังไงล่ะ คลีนเคล คนที่ทำ Madness Combat ยืนยันเลยว่าไฟสีแดงรอบตัวเนี่ย มาจากความโกรธแค้นของ Tricky ที่อยู่ลึกในจิตใจ แต่จุดอ่อนก็คือ ถ้าเครื่อง Drive ถูกทำลาย Tricky ก็จะกลับคืนร่างเดิม ซึ่งก็ถูก G-Bus ทำลายและฆ่า Tricky ทิ้งในที่สุด แต่ Tricky มันจะตายง่ายๆได้ไง ใช่ไหมทุกคน เมื่อ Auditor Last Boss ที่มีพลังเงา และเป็นชายที่แข็งแกร่งที่สุด ได้ทำการดูดศพลูกน้องรอบๆตัวเองเพื่อเพิ่มพลัง ในตอนนั้นก็ได้ดูด Tricky เข้าไปด้วย ทำให้ตัว Tricky ปฏิเสธการหลอมรวมกับ Auditor และคืนชีพขึ้น Tricky ร่างกระดูก ซึ่งเป็นกระดูกจากร่างที่ สาม นั่นแหละทุกคน แถมยังมีความสามารถในการแบ่งเป็นร่างรอง เพื่อ summon ลูกน้อง และใช้พลังวงแหวน G-Bus โดยไม่ถูกปฏิเสธพลังอีก โกงจัดๆใน mod Friday Night ยังไม่ทันที่ผมล้มตัวลงนอน Tricky mod ล่าสุดก็ตามมาหลอกหลอนถึงที่ ในครั้งนี้เราจะได้สัมผัสกับ cutscene ที่ตื่นเต้นเร้าใจ อธิบายว่าที่หน้ากากหลุดเนี่ยเพราะอะไร เพราะถูกแฮงยิงใส่ยังไงล่ะ แต่ไฮไลท์สำคัญมันอยู่ที่ร่างสามต่างหาก ถ้ากดพลาดโดนลูกศรไฟรับรอง ร้องหนักมาก ต้องจองรถพยาบาลโดยด่วน ใครที่สู้ร่างนี้ไม่ไหว ผมขอแนะนำให้ไปตั้งตรงปุ่ม option นะทุกคน cutscene หลังจากที่บอยเฟรนด์เอาชนะ Tricky ร่างสามได้เนี่ย ผมนี่อย่างฟิน ทุกคนดมเดี๋ยวนี้ อ่า ได้กลิ่นนี้ไหม นี่มันกลิ่นอายของ Madness Combat ที่แม้ว่า Clean Kill จะไม่ได้มีส่วนร่วมในในโครงการนี้โดยตรงกับ mod นี้ แต่มันก็มีความเป็น Madness ในฉบับของ Friday Night ที่นำมาเล่าได้อย่างน่าสนใจไม่แพ้กัน ถ้าเกิดว่าเราเล่นในโหมด Hard และเอาชนะมาได้ แล้วก็จะปลดล็อกด่านพิเศษในโหมด Free Play ที่มาสู้กับ Tricky ที่เป็นร่างแบ่งจากร่างหัวกะโหลก โคตรมัน ก็จบกันไปแล้วนะครับกับ Tricky ร่างต่างๆ ขอบคุณทุกคนที่มาไลค์แชร์ sub เจอกันใหม่คลิปหน้า bye.